สวัสดีครับ วันนี้กลุ่ม ซี พี อี บี วาย พี จะมานำเสนอ ระบบ เอ ไอ ที่ช่วยเราวิเคราะห์สิวชนิดต่างๆ พร้อมแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ช่วยรักษาสิวนะครับ ต่อไปนะครับ ชื่อ เอ ไอ ที่กลุ่มเราได้ตั้งก็คือ Acne Disease Detection ในหัวข้อ Pain Point นะครับ จากการที่กลุ่มของเราไปศึกษาจากเว็บไซต์ต่างๆ รวมไปถึงคนที่มีปัญหาด้านสิว พบว่าผู้ที่มีปัญหาเรื่องสิว ไม่ทราบถึงชนิดของสิวที่พบ และไม่สามารถระบุการรักษาด้วยตัวเองได้ ซึ่งปัญหาเหล่านี้เองจึงทำให้เราได้คิดค้นระบบ เอ ไอ ที่จะช่วยทำให้ปัญหาด้านสิวลดลง ต่อไปนะครับ ในหัวข้อ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ Design นะครับ เราจะทำเว็บไซต์ที่ User สามารถเข้ามาอัปโหลดรูปภาพใบหน้าของ User ที่ประสบปัญหาด้านสิว ซึ่งในส่วนนี้จะมีการวิเคราะห์สิวแต่ละชนิดที่ User เป็น พร้อมทั้งแนะนำยาที่จะช่วยรักษาสิวให้ถูกต้องสำหรับแต่ละชนิดของสิวด้วยครับ ต่อไปนะครับจะเป็นในหัวข้อ Architecture of Acne Disease Detection นะครับ ในส่วนนี้นะครับเราจะแบ่งเป็น สอง อย่าง อย่างแรกก็คือ Training Data Set และอย่างที่ สอง ก็คือ Testing Data Set ในส่วนของ Training Data Set นะครับ เราจะมี Input และ Output เข้าไปในกระบวนการ Training Model ซึ่งในนี้นะครับจะมี Deep Learning ที่คอยจำแนกสิวชนิดต่างๆออกมา เมื่อเสร็จสิ้นจะมีชุดข้อมูลที่ถูกตรวจสอบออกมา ซึ่งเราจะเรียกว่า Validation Data Set และจะส่งต่อไปในกระบวนการของ AI System หรือ Predictive Model ต่อไปนะครับ เราจะไปในส่วนของ Testing Data Set ในส่วนนี้จะเป็นส่วนของ User ซึ่งเมื่อ User ทำการอัปโหลดภาพที่มีสิว หลังจากอัปโหลดเสร็จภาพก็จะไปเข้าสู่กระบวนการ Main System และเมื่อเสร็จสิ้น ภาพที่ User อัปโหลดเข้ามาก็จะไปเข้าในกระบวนการ AI System หรือ Predictive Model ซึ่งในนี้จะมีการเปรียบเทียบชนิดของสิวที่ User อัปโหลดเข้ามากับ Deep Learning และเมื่อได้ข้อสรุประบบของเราส่ง Output ออกมาเป็นชนิดของสิว และยาที่แนะนำสำหรับการรักษาครับ ต่อไปนะครับจะเป็นในหัวข้อ Architecture of Deep Learning of Acne Disease Detection ในส่วนนี้จะเป็น layer หลัก สาม layer นะครับ โดยเริ่มจากอันแรก Input Layer ใน Input Layer จะมีการนำเข้าของภาพที่เป็นสิวชนิดต่างๆ เช่น สิวอุดตัน สิวเสี้ยน สิวอักเสบ สิวหัวหนอง เข้ามาเพื่อนำไปสู่กระบวนการ Hidden Layer ใน Hidden Layer จะมีการใส่โหนดเพื่อระบุว่าสิวชนิดนี้มีลักษณะเป็นอย่างไร และเมื่อเสร็จสิ้นใน Hidden Layer กระบวนการต่อไปคือ Output Layer ใน Output Layer จะแสดงผลลัพธ์ว่าเป็นสิวชนิดไหนครับ ต่อไปนะครับจะเป็นในหัวข้อของ Module Design นะครับ เราจะมีการทำงานของระบบอยู่ สอง ระบบ หนึ่ง นะครับ ระบบการทำงานย่อย และ สอง นะครับ ระบบการทำงานหลัก เราจะมาพูดถึงในส่วนของระบบการทำงานย่อยนะครับ ในระบบการทำงานย่อยจะมีการทำงานหลักๆ ดังนี้นะครับ จะเริ่มด้วยการนำเข้ารูปภาพของสิวชนิดต่างๆ เข้ามาเก็บไว้ใน Dataset นะครับ เมื่อได้ครบตามจำนวนที่เราตั้งเป้าหมายไว้ เราก็จะไปในส่วนของ Connect Dataset นะครับ และเมื่อทำเสร็จสิ้นนะครับ เราจะเข้าสู่กระบวนการ Normalization Acne Image นะครับ ให้อยู่ในรูปแบบเดียวกันเพื่อง่ายต่อการ training นะครับ เช่น ทำให้ภาพเป็นขาวดำ เมื่อเสร็จสิ้นจะไปสู่กระบวนการของการ Training Image from Dataset นะครับ ในส่วนนี้นะครับ เราได้อธิบายหลักการคร่าวๆไปในส่วนของหัวข้อ Architecture of Acne Disease Detection ในเรื่องของ Training Dataset เมื่อเสร็จสิ้นจะไปสู่กระบวนการของ Import Acne Image from the User ในส่วนนี้จะดึงข้อมูลจาก User เข้ามาเปรียบเทียบชนิดของสิวที่ User อัปโหลดเข้ามา เพื่อนำมาวิเคราะห์ เมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการก็จะโชว์ Result of Acne Disease หลังจากนั้นก็จะโชว์ Requirement Medication for Acne เพื่อบอกว่าควรใช้ยาชนิดไหนครับ ต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงในส่วนของระบบการทำงานหลัก ในระบบการทำงานหลักเมื่อ User เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์และอัปโหลดรูปภาพของสิว หลังจากอัปโหลดเสร็จสิ้นชุดข้อมูลก็จะไปเข้าสู่กระบวนการ Image Processing ซึ่ง Image Processing คือระบบการทำงานย่อยที่เราได้แนะนำไปเมื่อสักครู่นี้เองครับ หลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการ Image Processing ก็จะไปสู่กระบวนการ Acne Disease Detection และเราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาทั้งชนิดของสิว และยาที่ทางเราแนะนำ แล้วก็จะจบกระบวนการทั้งหมดครับ
ครับสำหรับ tool ที่พวกเราใช้นะครับ ก็จะมี Python และ Colab เป็นหลักครับ ต่อมานะครับจะเป็น System Feature ครับ จะเป็นการนำรูปภาพใบหน้าที่มีสิวจากคอมพิวเตอร์มาประมวลผลแสดงการวิเคราะห์ลักษณะของสิวว่าเป็นสิวชนิดใด พร้อมกับมียาทาสิวแนะนำของสิวแต่ละประเภทนั้นๆครับ การสร้างและการ train จะใช้ Training Dataset จำนวน สองพัน ภาพ โดยเก็บแต่ละเซตของสิวแต่ละชนิดจำนวน ห้าร้อย ภาพ Testing Plan การทดสอบความถูกต้องในการทำงานของระบบ Acne Disease Detection กับการวิเคราะห์ด้วย Testing Dataset ข้อมูลโรคสิวทั่วไปชนิดละ ห้าร้อย ภาพทั้งหมด สี่ ชนิด ซึ่งมีสิวอุดตัน สิวเสี้ยน สิวอักเสบ สิวหัวหนอง โดยทำการทดสอบกับผู้ที่พบปัญหาเรื่องสิวร่วมกับผู้เชี่ยวชาญเภสัชกรจำนวนหนึ่งท่านครับ Objective เพื่อออกแบบและพัฒนา AI System for Acne Disease Detection สำหรับการวิเคราะห์ชนิดสิวบนใบหน้า และแนะนำยาตามชนิดของสิว ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มเป้าหมายของเรานะครับ นั่นก็คือผู้ที่มีปัญหาด้านสิวและผิวหนังครับ เนื่องจากตัวเว็บของเราเป็นเว็บเกี่ยวกับการวิเคราะห์ปัญหาด้านสิว โดยใช้รูปภาพพร้อมทั้งแนะนำตัวยาที่ช่วยรักษาสิวนั่นเองครับ และนี่ก็คือส่วนของอ้างอิงของพวกเราครับสำหรับวันนี้ทางกลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ หากมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถาม และหากมีข้อเสนอแนะก็สามารถส่งเข้ามาแนะนำกันได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ